ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 บริษัท 4 นี้จะต้องคิดถึงเรื่องการวางแผนตัวเอง เพราะเราจะต้องเป็นที่พึ่งของเราในอนาคตข้างหน้า ถ้าเราไม่แจ้งในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เรามาศึกษาอะไร แล้วเรามาทำอะไร วันเวลาที่เป็นของเราที่มีอยู่ จะมีอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ลมหายใจที่มีอยู่จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ แล้วเราทำประโยชน์ให้ตัวเองแจ้งได้หรือยัง
เห็น คนที่อยู่ด่านเขาบอกว่ามัน เห็นมันขี้ให้ดูต่างหน้าอยู่ที่บนเขา มีซองมาม่าด้วยวะ <laughs> โอ้ ก็เลยตามขึ้นมาดู แล้วมีอยู่ที่ไม้ยักษ์ ตรงสระน้ำไม้ยักษ์ ลงไปกินน้ำที่สระน้ำไม้ยักษ์แล้วก็ขึ้นมา โค่นต้นสักต้น ไม่ใช่ทนเดินไอ้ขึ้นบนหลังคาดูมันโค่นต้นสักไปเป็นแถว โค่นไปหลายต้น น่าจะเป็นช้างตกมัน ช้างตกมันนะมันจะหงุดหงิด ต้องออกแรง ต้องไปหาปั้มต้นไม้ <laughs> มันเดินข้ามถนนมาแล้วมันก็โค่นไปเลย แต่มันไม่กลับมามันไม่เอาไม้กลับมาใส่ทาง น่าจะเป็นพวกไอ้ ฮิปปี้พวกอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ฮูลู ถ้าฮูลูจะโค่นต้นไม้นี่จะปิดทางมิดเลย เขาชอบไปโค่นตรงสามแยกแบบนี้ฮูลู เอาลงไปปิดตรงนี้เลย จะไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้ ถ้าเป็นหูรู นี่น่าจะเป็นพวกช้างเล็ก ช้างรุ่น ก็เลยเอาข้าวไปให้เขาหน่อย 4-5 ถุงข้าว แล้วก็มาม่า ปลากระป๋อง แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า หรือพี่ใหญ่จะมาลุยอีกก็ไม่รู้ อันนั้นช็อก คนที่นอนเฝ้าด่านหน่วยคนเดียว พอช้างมา รอบทิศรอบทางแล้วก็หาทาง ขับรถหนีพอช้างมันมารอบทิศ เลยขับรถหนีกลับบ้านป่านนี้ยังไม่ได้กลับมาเลย ช็อก 3-4 วันมันจะฟื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดถึงเรื่องช้างมันยังสั่นอยู่เขาโทรศัพท์คุยกัน โอ้ยช้างเยอะช้างกัน มันเป็นฝูงใหญ่ มันเข้าทุกทิศ ดูเวลามันเข้าไปหาหน่วย มันเข้าทุกด้าน ไม่กลัวจะมี เข้ามาแล้วไม่พอร้องอีกต่างหาก ที่กลัว กลัวเสียงร้อง ทำงานต้องเอาใจใส่ตัวเอง เขาถึงวันหน้าที่พลเมืองศีลธรรม การวางแผนประชากร การวางแผนบริษัทสี่ บริษัทสี่นี้จะต้องคิดถึงเรื่องการวางแผนตัวเอง เพราะเราจะต้องเป็นที่พึ่งของเราในอนาคตข้างหน้า ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แค่นี้นะ เราต้องมีโอกาสที่จะศึกษามีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟัง ในเรื่องต่างๆ เมื่อมีโอกาสที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมือง เราต้องมีความรู้เรื่องความมั่นคง เรามีความรู้เรื่องเศรษฐกิจ มีความรู้เรื่ององค์กรต่างๆที่มีความมั่นคง เรามีความรู้ทางภูมิศาสตร์ ทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ มีคนหลายกลุ่มเขาบอกว่าห้ามมายุ่งกับพระองค์นี้เหรอ พวก อาจารย์ในมหาวิทยาลัยอะไรเหมือนกัน เขาบอกห้ามมายุ่งกับพระองค์นี้นะ เจ็บตัวไม่รู้ เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันหมดทั่วไป เราต้องศึกษาเราต้องทำความเข้าใจเราต้องอ่านตำรับตำรา ต้องมีห้องแลบส่วนตัว เราต้องมีห้องแลบส่วนตัว ถ้าเราไม่มีห้องแลบส่วนตัว เจ๋ง เวลาทำงานเราไม่ต้องมาสนใจกับเรื่องกินเรื่องนอน เมื่อมีโอกาสที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมือง เราอยู่ป่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาส ที่จะคิดเรื่องในเมือง ก็อย่างไอ้ดาวเทียมสื่อสาร ผมเนี่ยเป็นคนออกแบบดาวเทียมสื่อสาร วิทยานิพนธ์ป.เอก เขาเรียกว่าสื่อสารทางอวกาศ ไปถือทั่วไทยทั่วเทยมือนี่ผมเป็นคนออกแบบ ผมเป็นคนต้นคิด เมื่อมีโอกาสที่จะทำให้กับชาติ เราไม่หวังอะไร ขอให้ชาติอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาติมีความสุข ประชาชนมีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว เพราะเราได้ปัจจัยสี่มาจากประชาชน แต่ที่มาพูดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกนี้มันผลประโยชน์แบ่งกันไม่ลงตัว พูดจริงๆมัน เพราะผมทดสอบ ให้ปุริสกับตำรวจมันทำ ผมให้เวลา15 นาที ตำรวจมันเอาเบอร์โทรศัพท์ปุริส ส่งเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทยแผนก กรมการปกครองแผนกทะเบียนราษฎร์ ผมบอกมันบอกว่า มีความจำเป็นที่จะใช้สำเนาทะเบียนบ้าน แต่บัดนี้สำเนาทะเบียนบ้าน ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ออกจากบ้านมาแล้ว แล้วมาหาในรถว่าเอาเก็บไว้ในรถก็ไม่มี หาที่ไหนก็ไม่มี ก็เลยมีความจำเป็นอยากจะใช้มัน ขอให้ส่งมาให้หน่อย ทางแผนกทะเบียนราษฎร์เขาก็ส่งกลับมา มันใช้เวลาเท่าไหร่7 นาทีนั่น มันส่งบ้านเลขที่เลขเธอมาให้เสร็จ ตำแหน่งหน้าที่ งาน สำนักงานอยู่ที่ไหนทำงานอยู่ที่ไหน เป็นหัวหน้างานหรือเป็นอะไรมันบอกมาหมด แถมยังได้ชื่อพ่อชื่อแม่กลับมา ผมให้เวลา15 นาทีมันทำงานเสร็จภายใน7 นาที มันโทรจากที่ไหนก็ได้มันมีพิกัดดาวเทียม จะโทรจากจุดไหนของโลก ก็ได้เบอร์นี้มันออกมาจากจุดไหนของโลกเรารู้ได้ แม่สายเห็นว่าท่วมอีกแล้ว หลักการคิดที่มันผิด ไปเข้าใจว่าน้ำมันคือปลาไหล น้ำมันเบากว่าดิน น้ำมันเบากว่าเลน เมื่อเลนมาตกตะกอนในท้องน้ำมาก น้ำมันก็ต้องเอ่อขึ้นมาข้างบน เพราะน้ำมันไม่ใช่ปลาไหล ฉะนั้นเราต้องเอาตะกอนข้างล่างออก วิธีการคิด ไปเข้าใจว่าน้ำคือปลาไหล หลักการคิดมัน ยุคสมัย ในยุคในสมัยต่างๆ เขาเรียกว่าอะไรผู้เจ้าทันสมัย ผู้เจ้าบอกว่ามหาประเทศสี่นั่น ต้องดูภูมิประเทศ ในยุคในสมัยแต่ละสมัยแต่ละยุค ภูมิประเทศมันเป็นยังไง เราเอาหลักของมหาประเทศสี่มาเป็นหลักการคิด อย่างการออกแบบทำถนน ไปถือเอาแบบ ถนนลาดดำเนิน ในถนนลาดดำเนินเขาสร้างเมื่อ100 ปีก่อนเขาสร้างด้วยแนวคิดอะไร เขาใช้อะไรเป็นหลักในยุคนั้น เขาใช้รถเทียมม้าเป็นหลัก ในยุโรปก็ใช้รถเทียมม้าเป็นหลัก รถที่เป็นเครื่องยนต์ยังไม่มี มีแต่รถเทียมม้าเป็นหลัก ภายหลังมาถึงมามีรถยนต์ รถที่ใช้รถยนต์ใช้เครื่องยนต์ ถ้าเอา ตะแกรงน้ำทิ้งมาไว้ในถนน ม้ามันก็ตกขาหัก แล้วก็เลยต้องเอาตะแกรงน้ำทิ้งไปไว้ข้างนอกข้างถนน ข้างฟุตบาท นั่นหลักการคิด แต่คนที่มาใช้ในปัจจุบันมัน ม้าเขาเอาให้เอาลงถนนเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีม้าลงถนน มีนานๆที่จะมีทหารม้า ออกมาเดินในถนนในราชพิธีต่างๆเท่านั้น คนละเรื่อง เราไม่เอามหาประเทศสี่ มาเป็นเครื่องประกอบในการพิจารณา เราจะพิจารณาอะไรเราต้องเอามหาประเทศสี่ มาเป็นเครื่องประกอบในการพิจารณา มาประกอบในการทำงาน ฉะนั้นหลักการทำงาน ในยุคปัจจุบัน เราอยากอ่านหนังสือมากๆให้มีความรู้มากๆ ความรู้นั่นมันต้องแบกต้องหาม เรารู้มากไม่เป็นไร แต่เราต้องเข้าใจ เราจะรู้เพื่อประโยชน์อะไร เราจะทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองหรือเปล่า การที่เรารู้มากมา ถึงแม้เรารู้น้อย แต่มีประโยชน์อันมหาศาลกับตัวเองและผู้อื่น มันก็น่าจะศึกษาเอาแนวทางน้อยๆก่อน แล้วถึงศึกษาแนวทางใหญ่ ยังไม่มีโอกาสที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมือง เราก็ทำงานให้กับประโยชน์ของเราก่อนเรียกว่าอัตประโยชน์ มันมีความเกี่ยวข้อง กับมหาประเทศสี่ เราทำอัตประโยชน์ให้มันแจ้งในอัตประโยชน์ก่อน แล้วถึงมาแจ้งในสาธารณประโยชน์ก็ไม่เสียหายอะไร งานของโลก รอผู้มีความสามารถ อยู่ตลอดเวลา ถ้ามีคนมีความสามารถเมื่อไหร่ออกมาพูดเมื่อไหร่ ก็กระเทือนโลกเมื่อนั้น เพราะมีความสามารถ เขาพูดด้วยหลักประกอบ มหาประเทศสี่ มันมีหลักในการพูดมีหลักในการประกอบ หน้าที่การงานต่างๆ คนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแม้กระทั่งตัวเอง ว่าเกิดมานี้เพื่อประโยชน์อะไร เราอยู่ไปนี้เราอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เราก็ไม่เข้าใจ ถ้าหากตัวเราเองก็ไม่เข้าใจแล้วใครจะมาเข้าใจ เราเป็นผู้ที่ศึกษาทางศาสตร์ เรียกว่าพุทธศาสนา เดี๋ยวเราเป็นนักศึกษา เราเป็นผู้ทำความเข้าใจ เราเป็นคนที่ศึกษา แล้วเราไม่เข้าใจจะให้ใครมาเข้าใจ เราไม่เข้าใจในสัจธรรมทั้งสี่ จะให้ใครเป็นคนมาเข้าใจ เราเป็นคนที่กระโดดลงมาศึกษาแล้ว เราก็ต้องทำความเข้าใจให้มันแจ้งในคำสั่งสอนของพระเจ้า หากเราไม่แจ้งในคำสั่งสอนของพระเจ้า แล้วเรามาศึกษาอะไร แล้วเรามาทำอะไร วันเวลาที่เป็นของเราที่มีอยู่ มันจะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ลมหายใจที่มีอยู่อยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ แล้วเราทำประโยชน์ให้ตัวเองแจ้งได้หรือยัง อันนี้คือตัวปัญหาทั้งนั้น ไม่ใช่มาระเหยลอยลมอยู่ ไม่ใช่มาลมพัดลมเพอยู่แล้วแต่ผีเข้าผีออก หน้าที่การงาน ต้องบริบูรณ์ แต่ในเมื่อหน้าที่การงานเราไม่บริบูรณ์ แล้วเราจะมานิ่งนอนใจ พอถึงเวลา อันสำคัญที่สุดก็คือเวลาที่จะจุติภพ หรือพูดง่ายๆก็คือเวลาจะตาย แต่ก่อนมันจะตายนี่มันจะต้อง มีอะไรบ้าง ข้างหน้า ก่อนมันจะถึงแตกดับ มันจะตายอย่างทรมานไปก่อน จะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หาย ก็ไปดูที่โรงพยาบาล มีสารพัด บางคนว่าจะตายแท้ๆ แต่ไม่กลับไม่ตาย บางคนได้นอนใบตองกล้วย ก็ไม่ตาย ตอนที่เป็นหัดเยอรมัน เขาบอกว่าให้นอนใบตองกล้วย เพราะใบตองกล้วยมันเป็นมัน เวลาน้ำเหลืองมันไหลออกมาแล้วมันไม่ติด มีคนเข้ามาเล่าให้ฟังว่ามีจริงๆนะท่านอาจารย์เขาไปเยี่ยมกันมานี่ ต้องใส่ชุดใส่อีโม่งเข้าไปเยี่ยมกันกลัวติด ก็นอนใบตองกล้วย โอ้จะให้เรามานอนใบตองกล้วย จะมาแนะนำให้เรานอนใบตองกล้วยด้วยเหรอเราไม่นอนหรอก ฉะนั้นถึงว่า เราจะต้องทำหน้าที่ ก่อนที่เราจะจุติภพ เราพร้อมหรือยัง ร่างกายของเราก็พร้อมหรือยังจิตใจของเราก็พร้อมหรือยัง ความสามารถทางใจของเรา ศักดิ์ศรีในการศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า บริบูรณ์หรือยัง ถ้ายังไม่บริบูรณ์ เราจะทำอะไรอยู่ กลางคืนกลางวัน เป็นของเราโดยแท้ เราไปทำธุรกิจอะไรกลางวัน กลางคืนเราก็ไปทำธุรกิจอะไร ไปเล่น TikTok วางโทรศัพท์ไม่ได้ ไม่กินข้าวก็ยังวางโทรศัพท์ไม่ได้ เดี๋ยวตอนมันจะตายมันจะรู้จัก เดี๋ยวจะมาเรียกร้องหาคนโน้นคนนี้ มีแต่เขาจะสมน้ำหน้า มีเวลาอยู่วัดอยู่วาตั้งหลายวันหลายปีหลายเดือน แต่แล้วไม่ทำให้แจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่ ไม่ได้ทำหน้าที่ ตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้า นั่น เขามีแนวทางเขาศึกษาเขามีตำรับตำราที่จะต้องศึกษา เราทำความเข้าใจได้แค่ไหน ในตำรับตำรานั้น หรือไม่รู้เรื่องเลย ถึงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ไม่รู้อะไรเลย มีแต่มาร้องครวญครางหาพ่อหาแม่ หาพี่หาน้องหาครูหาอาจารย์ ใครจะมาช่วยเราได้ไม่มีหรอก ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง ถึงว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนั่น การทำสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง เพ่งในอะไรบ้างเพ่งในวิตกเพ่งในวิจารเพ่งในปีติเพ่งในความสุข เพ่งในความเป็นหนึ่งของจิต นี่เรียกว่าปฐมฌานดุติยฌานตติยฌาน มันมีตั้งหลายท่าหลายทาง แล้วตัวเองมานั่งระเหยลอยลมมาเล่นติ๊กต็อก มาติดต่อหาพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน พอตอนจะตายมาบัดนี้ ทำยังไง ธาตุมันก็ทวีความรุนแรงขึ้น ธาตุดินกำเริบหรือธาตุน้ำกำเริบหรือธาตุลมกำเริบ หรือธาตุไฟกำเริบ แต่ละธาตุที่มันกำเริบมาแล้วมันจะถึงขั้นแตกดับ เราจะร้องไห้ ว่าเรามาอยู่วัดเราก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วถึงพอถึงเวลาธาตุมันกำเริบแล้วเราถึงจะมาอยากจะทำ ไม่มีทางหรอก เราไม่ปลูกกล้วย แต่เราอยากกินกล้วย ก็ได้กินไปหาซื้อเอา ไปหาขอเอาตามถนนหนทางก็ขอได้ แต่การปลูกกล้วยการดูแลกล้วย มันกล้วยกล้วย แต่เราจะเอาใจใส่ตัวของเรามากน้อยแค่ไหนมัน ถ้าเรารู้ตัวเราว่าเราจะต้อง มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้ได้พยาธิเป็นธรรมดา แล้วก็จะมีความตายเป็นธรรมดามันจะมาถึงเรา เราพิจารณาแค่นี้ มันจะยังจะมาสนใจกับเรื่อง TikTok อยู่ มันยังจะมาสนใจกับเรื่องพรรคพวกเพื่อนฝูงเลย อย่าไปคิดว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างๆนั้นก็จะมาพาเราไป ข้าม อบายภูมิสี่ได้นะ ไม่มีใครที่จะนำพาเราข้ามอบายภูมิสี่ได้นอกจากตัวของเรา หน้าที่ พลเมืองศีลธรรม ก็มีอยู่บริบูรณ์แล้ว เขาสอนไว้หมดแล้ว ตำรับตำราต่างๆมีอยู่หมดแล้ว แต่มันหมดในหัวใจของเราแล้วอีกต่างหาก ในหัวใจของเราไม่มีเลย ไม่ว่าตำราอะไรก็ตามไม่มีในหัวใจของเรา ตำราทางพุทธศาสนาไม่มีเลยในหัวใจของเรา มีแต่ตำราของความโลภความโกรธความหลง มีตำราของราคะโลภะโทสะโมหะอวิชชาภพชาติต่างๆอยู่ในหัวใจของเรา
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1